นี่มาแล้วครับ อะไหล่แต่งที่ผมรอคอยมานานมากนะครับ แล้วก็หายากมากนะครับ ตัวนี้บอกเลย อะไหล่พวกนี้ปกติจะนำเข้าจากอินโดเวียดนามมาเลนะครับ ก็ผมก็เพิ่งได้มานะครับวันนี้ เพิ่งหาได้นะครับ ก็พอดีไปเจอเขาลดราคาด้วย แล้วก็ เห็นขายในเว็บแอปนะครับ โอ้โห ถือว่าโชคดีมาก ตัวนี้หายากจริงๆนะครับ เพราะว่าร้านดังๆใน Facebook เนี่ยเขาไม่เอาเข้ามานานแล้วนะครับ โอ้โห ใหญ่มากนะครับ แล้วก็สวยด้วย เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ มันก็คือจานเบรก Racing Boy นะครับ ของ Raider 150 นะครับ ว้าว สวยงามเลย แหม เฮ้ย เอาเรื่องนะครับ อารมณ์เหมือนจานเบรกรถบิ๊กไบค์เลยนะ ลายเนี้ยนะครับ สวยมากเลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ราคาคู่หนึ่งเนี่ย ถ้าแบบเป็นใหม่ๆเลยที่คนฮิตกันแบบคนเล่น Raider เยอะๆนะครับ ช่วงหนึ่งมันตกเกือบ 2,000 เลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้คือลงมาก็ อันนี้ก็คือร้านเขาลดราคานะครับ ก็เลยได้มาราคาพิเศษนะครับ แต่ผมจะไม่ได้บอกร้านนะ เพราะว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้คือซื้อเองนะครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่า จานใหญ่มากครับ จานเท่าจานเดิมเลยนะครับ อันนี้ ใหญ่จริงครับ โอ้ ก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับเนื้องานนะครับ อย่างดีเลยเหล็กนะครับ สวยเลย อันนี้เป็นจานหน้านะครับ จานใหญ่มากนะครับ อันนี้ ความกว้างอยู่ที่ 290 มิลนะครับ โอเค ตัวนี้เป็น ของล้อหน้านะครับ ตัวนี้เป็นของล้อหลัง ดูจากสีฉลากนี่ก็เหลืองหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ขายเนาะ ตัวไอ้พลาสติกครอบนี่ก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ตัวแพ็กเกจเหลืองหมดแล้วนะครับ นี่ครับ โลโก้เด่นเลยนะครับ ดูเห็นไหมครับ เป็นสีแดงนะครับ Racing Boy เนาะ อันนี้ผมก็จะเทียบใส่ล้อหน้าให้ดูนะครับ เทียบใส่ล้อหน้าให้ดูก่อน นี่ ก็ตัวนี้เป็นจานของตัวเก่านะครับ ตัวคาบูนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็น ล้อของตัวใหม่หัวฉีด แต่ว่าใส่ด้วยกันได้นะครับ นี่ครับ เท่ากันเลย ทำมาเท่ากันนะครับ จานเบรกหน้าหลังของ Raider คาบูกับตัวหัวฉีดนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูล้อหลังกัน นี่ โอ้โห อย่างสวยเลย แต่จานเดิมก็สวยเหมือนกันครับ จะสวยคนละแบบเนาะ โอเค นี่เหมือนมันไหม้ด้วยนะครับ ก็ผมเอาไปขึ้นทับเบิกเนาะ ไปขึ้นทับเบิกแล้วคราวนี้น่าจะ ขนาดว่าไม่ได้แตะเบรกแช่นะครับ มันยังออกเหลืองๆนะครับ โอเคอันนี้ก็ใส่ได้นะครับเห็นไหมเท่ากันเลยนะครับ โอเคเซตนี้สวยๆเลยครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งใส่ที่ล้อเลยนะครับ โอ้โห สวยมากเลย ไปกันเลย ครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปลี่ยนตัวจานเบรกกันเลยนะครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องแกะดูก่อนนะครับ ปุ๊บ นี่เทียบให้ดูนะครับ แบบเดิมจะเป็นเหมือนคลื่นเนาะตัวนี้จะเป็นเหมือน ดอกทานตะวันยังไงก็ไม่รู้เนาะคล้ายๆนะครับ โอเค นี่เป็นจานหน้านะครับ โอเคสวย ก็ถือว่าแน่นเอาเรื่องเลยนะครับ ถ้ามันขันไม่ออกก็ต้องเคาะก่อนนะครับ เพราะอาจจะมีเศษคราบกาวกันคายเหลืออยู่ เล่นเราเจ็บนิ้วเลย โอเค ตัวน็อตผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นน็อตพวกจานเบรกน็อต ที่เกี่ยวกับพวกตัวสำคัญเกี่ยวกับเครื่องกับตัวล้อแบบเนี้ยโอเค ออกแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็นจานเดิมนะครับ แล้วก็จะเอาจานแต่งของ Racing Boy ใส่เข้าไปนะครับ โอ้โห งานสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เข้ากับล้อมากนะครับ สมราคาครับ สมราคา <laughs> มันจะมีน็อตยึด5ตัวนะครับ ตัวจานเบรกนะครับ แล้วก็ ให้ขันไขว้นะครับ ขันไขว้ โอเค ก็อันดับแรกก็ให้ขันตัวนี้ เข้าไปก่อนนะครับ ก็ยังไม่แน่นนะครับ เอาพอ เบาๆตึงๆมือก่อน แล้วก็มาสลับอีกทางนะครับ เป็นขันไขว้นะครับ โอเค แล้วก็มาตัวนี้นะครับ มี5ตัว ก็มาตัวบนอีกรอบ แล้วก็มาตัวนี้ตัวล่างสุด แล้วก็ ขันให้ตึงมือได้เลยนะครับคราวนี้ แล้วก็ขันตึงมือแบบไขว้เหมือนเดิมนะครับ โอเค โอเค นี่ไขว้อีก โอเค ตัวสุดท้ายครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จนะครับ อันนี้ล้อหน้านะครับ โอ้โห โลโก้ Racing Boy สวยนะ ใช้ได้ครับ สวยสวยเข้ากับล้อมาก ต่อมาก็จะเป็นล้อหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ น็อตมีแค่3ตัวนะครับ ก็ให้เอาเข่ากดล้อเหมือนล้อหน้านะครับ แล้วก็ขัน ออกแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมี กาวกันคายด้วยนะครับ แน่นมาก ตัวนี้แน่นแน่น แน่น ต้องได้เคาะนะครับตัวนี้ แน่นจริง ถ้าติดกาวกันคายอยู่ ตัวนี้ขันง่ายอะตัวเดียวเลย แข็งจริง แข็งจัดเลย โอ้โห <laughs> นึกว่าขันในล้อรถ10ล้อ เคยไปฝึกงานอยู่ครับ แบบใช้อย่างนี้นะแบบต่อยาวๆเลยนะ เอาเท้าเหยียบเลย แข็งมากครับ แป๊กเลย โอ้โห สุดยอด ผมว่าน่าจะคา ตัวยา ทาเกียวเนี่ยเลย มีเศษอยู่นิดนึงนะครับ ผมเคยใช้นะ มันเป็นสีฟ้านะครับ มันมีสีแดงกับสีฟ้า แน่นมาก แป๊กเลยนะเมื่อกี้ นึกว่าขันล้อรถ10ล้ออะ แมวก็ร้อง โอเคนี่ครับออกแล้ว ต้อง ใช้ตัวต่อนิดนึงนะครับ ว่าถ้าเราจับตรงๆแบบนี้มันก็เจ็บมือเนาะ โอเค ได้แล้วนะครับ เนี่ยมันออกมาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย <laughs> ออกมาทั้งแท่งเลย โอ้จบเลยแบบนี้ อันนี้นะครับก็พี่โป้ก็ซ่อมเกลียวให้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเกลียวสีทองดูอุปกรณ์ครบมากนะครับ
อืม
ตาบเกลียวแล้วก็ยัดตัวเกลียวสีทองเข้าไปใหม่แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับในส่วนของจานหลัง พี่โป้แกะให้หมดเลยนะครับ3ตัวนะครับ
ขับไปก็จะได้ยินเสียงปริ้งปริ้งปริ้งคือน็อตร่วง
สักพักน็อตนี้มาขัดกับตัวปั๊มเบรกนี่ซวยเลย
<laughs> ร่วง
ก็สวยๆนะครับตัวจาน เมื่อกี้ก็ได้ออกไปทดสอบนะครับก็คือผมลองขับเองแล้วก็ให้พี่โป้ขับนะครับปั๊มบนจะเป็นของ Racing Boy เหมือนกันนะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับเรื่องการเบรกถือว่าหนึบเลยนะครับ แล้วก็สายผมจะเป็นสายถักของเฮลอยู่แล้วนะครับอันนี้ มันก็จะไม่แบบ เขาเรียกอะไรมันจะบวมใช่ไหมพี่เวลาเรากดนะถ้าเป็นสายเดิมเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นสายถักนะครับสายแต่งเป็นสายแท้ก็จะ แข็งนะครับหนึบๆนะครับเวลากด ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าปั๊มบนก็ประมาณเบอร์เดิมของตัวปั๊มติดรถนะครับประมาณ เบอร์14นะครับตัวนี้ ปั๊มล่างก็ปั๊มเดิมเป็นของไบเบนะครับส่วนจานนี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับประมาณ เป็นของตัวนี้จานจะเป็นของ Racing Boy นะครับที่เพิ่งเปลี่ยนไปก็ถือว่าหนึบเลยนะครับเข้ากับล้อแม็กมากนะครับตัว ลายแม็กสวยมากนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ หนึบเลยนะครับตัวนี้ ลายก็คล้ายๆของ GSX R1000 นะครับตัวจานเบรกแต่งนะครับ แต่ย่อส่วนลงเนาะ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ